สวัสดีตอนเช้าค่ะ มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้น ได้รับสมุดเล่มเหลืองนะคะ ของรัฐบาลประเทศสวีเดนค่ะ เขาจะให้เตรียมตัวค่ะ สงคราม ถ้าเกิดสงครามเราต้องทำอะไรบ้าง เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เขาก็จะบอกค่ะ การปฐมพยาบาล การฟัง เนี่ยจ้ะ ต้องเตรียมพร้อมเลยค่ะ เขาจะมีรายละเอียดให้เราค่ะ เขาจะมีหนังสือมาให้เราอ่าน กักตุนเสบียงอาหาร การคอยฟังเสียงตามสาย ปฐมพยาบาล เนี่ยจ้ะ ทางเรือก็เรือดำน้ำ เขาให้ระวังหมดค่ะ กักตุนอะไรที่เรากักตุนได้เราก็กักตุนค่ะ กักตุนอาหาร เพราะตอนนี้ยูเครนกับรัสเซียเขาถล่มกันอยู่ค่ะ เราเป็นประเทศเพื่อนบ้านค่ะที่ใกล้เคียง ก็จะมีสี่ประเทศนะคะ เอ้ย สี่ ใช่ สี่ประเทศ แต่ฟินแลนด์ใกล้ที่สุดค่ะ ฟินแลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดนค่ะ สี่ประเทศนี้คือใกล้เคียง ถ้ามาฟินแลนด์ก็เนี่ยแหละค่ะ สวีเดนนี่ก็เขตติดต่อค่ะ เพราะว่าระหว่างสวีเดน ฟินแลนด์ เดนมาร์กนี่เขตติดต่อหมดเลยจ้ะ ต้องเตรียมความพร้อมค่ะ ต้องเตรียมไว้ก่อน ต้องศึกษาไว้ค่ะ ว่าถ้าเกิดมาจริงๆ เราจะต้องทำยังไง แต่คนแก่กับเด็ก เขาก็ให้อพยพได้นะคะ แต่ถ้าว่าหนุ่มสาวนี่ต้อง ถ้ามีสงครามจริงๆ เขาก็จะให้ช่วยกันค่ะ ช่วยกันต่อสู้ ถ้ามีสงครามจริงๆ แต่นี่คือเตรียมความพร้อมค่ะ เตรียมความพร้อม เตรียมอาหารแห้งว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง ชีวิตประจำวันเราต้องตุนไว้ค่ะ แต่คนไทยก็น่าจะมาม่าค่ะ ง่ายที่สุด มาม่า และอีกอย่าง ถ้ามีสงครามนะคะ โทรศัพท์โทรอะไรนี้ก็โทรไม่ได้ค่ะ ต้องฟัง รอฟังเสียงตามสายอย่างเดียว แล้วก็ต้องวิ่งให้ทันด้วยจ้ะ ต้องมีทุกอย่างเสบียงอาหารน้ำข้าวต้องกักตุนไว้ค่ะ แต่ประเทศไทยยังไม่มีนะคะ แต่ที่นี่เขาจะเตรียมความพร้อม รัฐบาลเขาจะแจกหมดเลยค่ะ แจกหมดทุกบ้าน แจกหนังสือเล่มนี้ แต่ก็อยากจะกลับไปไทยเหลือเกินจ้ะ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะเกิดปีไหนเดือนไหน ก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อน แต่เราไม่อยู่ก็ต้องอยู่ตามนี้แหละค่ะ ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกัน นี่แหละค่ะ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ